ในขณะที่มนุษย์หวาดกลัวความตาย สัตว์บางชนิดกลับโบยบินเข้าหามันโดยไม่ลังเล หนึ่งในนั้นคือ แร้ง นักเก็บกวาดแห่งธรรมชาติ ที่เคยเป็นทั้งเครื่องหมายของความกลัว และกุญแจไขประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยถูกบันทึก ภาพของมันอาจทำให้เราหวาดผวา แต่ในโลกของธรรมชาติแล้ว แร้งมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ภาพแร้งลงกรุง คือภาพที่หลายคนไม่เคยลืม ย้อนกลับไปในช่วงสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2310 มีบันทึกและคำบอกเล่าจากชาวบ้านว่า แร้งเคยปรากฏนับร้อยนับพันตัว โฉบลงมายังกองศพของผู้คนที่ล้มตายจากสงคราม ความอดอยากและโรคระบาด จนเกิดวลีว่า แร้งลงกรุง ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความย่อยยับ และภาพอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ยังเกิดขึ้นซ้ำในช่วงปลายทศวรรษ 2520 ถึง 2530 ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ช่วงที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเขมร ในบางจุดที่เข้าถึงลำบาก แร้งฝูงใหญ่บินลงมากินซากศพของทหารที่ถูกทอดทิ้งอยู่กลางป่า จนกลายเป็นภาพที่ไม่มีใครอยากจดจำ แต่น้อยคนจะเข้าใจว่ามันคือผู้รักษาความสมดุลของธรรมชาติ แร้งเป็นสัตว์กินซากหรือ scavenger ชั้นยอด มีระบบรับกลิ่นเฉียบคม สามารถตรวจจับกลิ่นเน่าได้ไกลหลายกิโลเมตร ที่สำคัญที่สุดคือ ระบบย่อยอาหารของมันสามารถจัดการกับแบคทีเรียอันตรายอย่างแอนแทรกซ์หรือโบทูลิซึมได้อย่างสบาย น้ำย่อยในกระเพาะของแร้งมีค่าเป็นกรดต่ำมาก ทำให้มันกินซากสัตว์ที่เริ่มเน่าโดยไม่ติดเชื้อได้ นั่นทำให้แร้งมีบทบาทสำคัญในฐานะเครื่องฟอกระบบนิเวศ หากไม่มีแร้ง ซากสัตว์จะเน่าเปื่อยบนผืนดิน แพร่เชื้อโรค และกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นในห่วงโซ่อาหาร ในบางวัฒนธรรม แร้งถูกมองเป็นนิมิตหมายที่ไม่ดี หากปรากฏในฝัน หรือมาเกาะหลังคาบ้านใคร มักเชื่อกันว่าบ้านนั้นจะมีคนเสียชีวิต แต่ในทางกลับกัน พิธีกรรม Sky Burial ของทิเบต แร้งกลับถูกมองเป็นวิธีส่งวิญญาณกลับคืนสู่ธรรมชาติ ร่างกายคือภาชนะชั่วคราว เมื่อหมดประโยชน์แล้วก็ควรถูกนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตอื่นต่อไป ทุกวันนี้แร้งในไทยอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในธรรมชาติ จากเดิมที่เคยเห็นฝูงแร้งบินวนเหนือศพในทุ่งโล่ง วันนี้แร้งในไทยแทบไม่หลงเหลือแล้ว หลายสายพันธุ์ในต่างประเทศ เช่น แร้งดำหิมาลัย หรือแร้งเทาหลังขาว ก็กำลังถูกคุกคามจากยาฆ่าแมลง การตัดไม้ และการล่า ภาพแร้งจิกกินซากศพในที่โล่งแจ้ง แทบไม่มีให้เห็นอีกแล้ว เพราะปัจจุบันศพมักถูกจัดการทันที แร้งกินซากศพจึงเหลือเพียงแค่ตำนานและเรื่องเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น แม้แร้งอาจเป็นแค่นกชนิดหนึ่ง แต่มันคือประจักษ์พยานของความตาย ในเมื่อมนุษย์ยังกลัวความตาย โดยเลือกที่จะจัดการศพด้วยวิธีกลบ เก็บ และลืม แร้งคือผู้เดียวที่จ้องมองความตายอย่างเปิดเผย และหลายครั้งเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราอาจเห็นเงาดำที่คุ้นเคย เงาที่ไม่ได้หมายถึงแค่การเน่าเปื่อย แต่หมายถึงความจริงที่เราพยายามหลีกเลี่ยง